เคลื่อนไหวแล้ว พิมพิมประภา โพสต์เวลาจะเยียวยาปมแม่ฟาดแรง กลายเป็นดราม่าสะเทือนโลกออนไลน์ เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดออกมาทิ้งบอมว่า statement มาโชว์หน่อยนะ ที่ให้สามว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาท นี่อะไร ตอนไหน ขอดูหน่อย ถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม นอกจากนี้แม่นางเอกยังได้โพสต์อีกหลายๆโพสต์ ทั้งดูกล้องแล้วต้องเสียใจ ได้ยินทุกคำดูถูกที่มาจากคนภายใน เสียใจเกินกว่าจะพูดคำใดๆออกมา ขอบคุณที่ทำให้เห็นเป็นบุญตา ก่อนจะลาจากกัน และฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง ทุกการกระทำ กรรมใคร กรรมมัน ชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราไม่เจอกัน มองกันไม่เห็นอีกเลย งานนี้ชาวเน็ตก็ต้องสืบค้นว่าเป็นใครกันนะ จนหวยมาออกที่นางเอกสาวพิมพิมประภา โดยคนที่โพสต์คือคุณแม่สศิการตั้งประภาพร แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าคนที่คุณแม่โพสต์นั้นหมายถึงใคร หรือจะเป็นลูกไหม แต่ถ้าเป็นลูกจะเป็นลูกคนไหน เพราะมีด้วยกันสามคน อย่างไรก็ตามต้องรอให้ด้านสาวพิมออกมาพูดถึงเรื่องนี้เอง และสุดทางด้านสาวพิมพิมประภาได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของหมู่นกที่บินอยู่บนท้องฟ้า พร้อมกับแคปชั่นว่า Time Heal ซึ่งแปลได้ว่าเวลาจะเยียวยา ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอเป็นจำนวนมาก